สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับจากเพจเครื่องกรองน้ำโคราชนะครับ อ่า อี พี ที่แล้วเราคุยไปถึงเรื่องคาร์บอนเลยเนาะหน้าที่ของคาร์บอนว่า ทำอะไรบ้างแล้วก็มีเกรดไหนบ้างนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงสารกรองอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นแอนทราไซต์นั่นเองแอนทราไซต์ หน้าที่หลักเขาจะทำงานคู่กับคาร์บอนได้ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปเลยเลยหน้าที่ของคาร์บอนนะครับเออหน้าที่ของแอนทราไซต์นะครับผม แอนทราไซต์มีหลายเกรดนะครับมีตั้งแต่เกรดถูกจนถึงเกรดแพงนะครับแต่สำหรับเครื่องกรองน้ำของเราเราใช้เกรดพรีเมียมด้วยนะครับแล้วก็เกรด A ไปเลย เกรดพวกนี้นะครับ สำหรับ โรงงานน้ำดื่มที่เขาใช้กันที่ผลิตน้ำดื่มให้เราดื่มนี่แหละหรือว่าผลิตน้ำดื่มจาก โรงงานต่างๆเนาะก็ใช้เกรดนี้นะครับผลิตน้ำดื่มนะครับ ทางร้านเราก็ใช้เกรดนี้นะครับมาดูหน้าที่หลักๆของ แอนทราไซต์นะครับนี่ครับ หน้าที่หลักๆของแอนทราไซต์ก็จะดักจับพวกธาตุเหล็กที่ทำให้น้ำเหลืองนะครับน้ำใครมีสีเหลืองก็ใช้แอนทราไซต์เข้าไป จะทำงานคู่กับคาร์บอนได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็สารแขวนลอยที่มากับน้ำที่ปนเปื้อนมาเนี่ยเขาแอนทราไซต์จะดักจับไว้ก่อนนะครับฝุ่นตะกอนต่างๆฝุ่นละอองที่มากับน้ำเขาจะดักจับไว้นะครับแล้วก็สิ่งสกปรกที่มากับน้ำเขาจะดักไว้ก่อนก็คือแอนทราไซต์เนี่ยเขาจะอยู่ชั้นแรกนะครับผมชั้นแรกของของถังคาร์บอนนะครับผม ส่วนถ้าเป็นถังแปดลิตร เป็นถังแปดคูณสี่สิบสี่นิ้วเนี่ย แอนทราไซต์จะอยู่ที่แปดลิตรนะครับทางร้านเราให้ให้นะครับส่วนถังสิบลิตรแอนทราไซต์อยู่ที่สิบหกลิตรนะครับ ตัวนี้ทำงานคู่กับคาร์บอนได้ ได้ดีเยี่ยมสุดยอดส่วนหน้าที่เขาก็ นี่นะครับหรือใครไปหาดูข้อมูลใน YouTube ใน Google ก็ได้นะครับหน้าที่ของเขานะครับผมโอเคสำหรับวิธีเลือก แอนทราไซต์ก็จบเพียงแค่นี้แล้วก็มาดูหน้าที่ของเขาว่า มีอะไรบ้างก็ทบทวนได้หรือไป search ใน Google ก็ได้นะครับว่าหน้าที่เขามีอะไรบ้างนะครับผม โอเค อี พี ต่อไปอาจจะมาคุยเรื่องเรซินนะครับใครสนใจเครื่องกรองน้ำก็ปรึกษาได้ฟรีที่เบอร์ของช่องนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ปรึกษาก่อนก็ได้ว่าน้ำประปาบ้านเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็อยากจะ ติดปั๊มติดถังพักทางร้านก็มีบริการติดถังพักให้ได้เหมือนกันนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับปรึกษาฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมโอเคการเลือกแอนทราไซต์ขอเป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็เป็นเกรด A นะครับเกรดน้ำดื่มเลยนะครับที่เราร้านใช้นะครับผมโอเคใครสนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ศูนย์ หก สี่ หก หก แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปดนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ไปเร็วมาเร็วขอบคุณครับ